อันนี้ต้นบาฮีแดงนะครับเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เราจะย้าย จากกระถางเพราะว่ามันออกมาเยอะมาก นะครับรากมันออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็เอามันออก เอามาใส่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราเรามีสี่ต้นนะครับ บาฮีแดงนะครับเพาะเนื้อเยื่อเดี๋ยววันนี้เราจะย้าย มาใส่ หาวิธีนะครับว่าทำยังไงให้มัน อยู่ได้ ด้วยตัวมันเองนะครับไม่ต้องให้น้ำมันไหลออกน้อยเดี๋ยวผมจะเจาะรูข้างบนนี้ แต่ปิดรูข้างล่างเพราะข้างล่างมันจะมีรูอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ เอ่อไวนิลเก่าๆนะครับไวนิลเก่าๆนะครับไวนิลเก่าๆ ปูเข้าไป แล้วก็ทำเป็นกลวยขึ้นมา อันนี้นะครับ ขึ้นมาไว้นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับนะครับรากมันออกมาเยอะเลย รากที่ออกมาแล้วพอเราขยับมันก็จะ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะชะงักเพราะฉะนั้นเราจะย้ายกระถางที่มันใหญ่แล้วก็เก็บกระถางที่มีอยู่นะครับจะใหญ่กว่านั้นเยอะนะครับกระถางอย่างนี้ ถ้าเราทำไปอย่างนี้อีกรากมันจะลงดินมาเหมือนเดิม วิธีก็คือเราเอา เอาวัสดุนะครับปิดไว้ ไม่ให้รากมันลงไป แล้วเราก็เอาดินกลบนะครับก่อนจะเอาดินกลบเราก็เกลี่ย เอ่อให้ พยายามให้เอ่อ วัสดุที่เป็นไวนิลไวนิลนี้นะครับ อยู่ชิดกระถางให้มากที่สุดนะครับ ก็เอาดินใส่เข้าไป ดินที่ดินปลูกที่เราผสมแล้วนะครับใส่เข้าไปเกลี่ยเข้าไปนะครับ ให้มันพอกับกระถางที่เราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับกระถางตัวนี้นะครับเราจะเอาออกวิธีการออกเราคว่ำลงนะครับ แล้วค่อยๆขยับเขย่านิดนึงนะครับ ก็จะออกมานี่ครับเราจะเห็นรากเต็มเลยนะครับ รากมันเยอะมากนะครับ เราก็มาวางเข้าไป วางเข้าไปเสร็จเนี่ยเราต้องระวังนะครับมันจะแตก เอาดินกลบเลยนะครับ ครับเรารีบเอาดินกลบไว้นะครับมันจะจะได้ไม่กระทบกระเทือนมากนะครับ อันนี้นะครับต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาใส่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ครับนี่นะครับอย่างนี้นะครับเราก็เอาดินใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็กดให้ดินมันเข้าไป ปิดไว้ไม่ให้ พยายามให้มันชิด นะครับอย่าให้มีช่องว่างให้ รากมันออกไปนะครับ ดินโปร่งๆก็ดีนะครับ เอานี่มานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคว่ำกระถางลง เขย่าเขย่าหน่อยนะครับพยายามอย่าให้ตุ้มมันแตกนะครับเห็นไหมครับรากมันจะวนอยู่ในนี้เต็มเลยนะครับนี่ครับรากมันจะยาวมากนะครับสำหรับไอ้ต้น อินทผลัมนะครับเราก็วางวางไว้นะครับต้องประคองไว้เพราะว่าดินมันร่วนมากนะครับแตก ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆเวลาที่จะเปลี่ยนกระถาง รากมันยังไม่เต็มดีนะครับ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่า น้ำมันจะไม่ไม่ไหลออกนะครับเดี๋ยวเราเจาะรูนะครับเดี๋ยวสว่านไปเจาะรู เราก็จะมาเจาะรูข้างๆนี้นะครับให้น้ำมัน ไหลออกได้นะครับ แต่เราจะไม่เจาะเอ่อ ลงมาถึงข้างล่างนะครับเราจะให้น้ำมันขังอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับ เจาะหลายรูหน่อยนะครับกันไม่ให้ มันตัน แล้วแค่นี้นะครับเราเราก็เอาน้ำรดน้ำเลยนะครับทำยุก เกินไปก็เหยา เวลาปลูกอินทผลัมนะครับ พยายามปลูกให้ เสมอโคนจะจะถมโคนไปนะครับอันนี้มันลอย นะครับเราก็ปลูกให้มันเสมอ ให้ดินมันเสมอไม่ท่วมเข้าไปนี่นะครับให้มันอยู่ระดับนี้นะครับ ถ้าให้มันอยู่ระดับดินเดิมนะครับเวลาที่เราเปลี่ยน นี่มันจะมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับนี่สองต้น อันนี้ทำให้ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นบาฮีแดงนะครับ อันนี้ต้นแตกอย่างนี้เขาเรียกว่าแตกใบขนนกแล้วครับนี่ครับพร้อมปลูกนะครับ มันแตกใบอย่างนี้เขาเรียกใบขนนกนะครับที่แตกออกมานะครับ อีกสักเดือนสองเดือนเราไปไปปลูก รากมันจะออกมามันจะกระทบกระเทือนมากเราเลยจำเป็นต้องย้ายนะครับอันนี้เป็น บาฮีแดงนะครับ ส่วนด้านนี้เป็น โคเนซี่ที่เราเปลี่ยนกระถางไว้แล้วนะครับ โคเนซี่เพาะเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับ นี่โคเนซี่อันนี้มีอยู่หกต้น อันนี้สีแดงเหมือนกันนะครับ โบเนซี่ นี้บาฮีแดง ครับ อันนี้ ตัวนี้เอ่อเป็น นาวาเดอร์ ตรงนี้เป็นบาฮีเหลือง นะครับ อันนี้นะครับบาฮีเหลืองนะครับนี่ครับบาฮีอิหร่าน ครับอันตรงนี้มีบาฮีเหลืองอยู่สี่ต้นครับ กับตรงนี้เป็น จี ทู กับอันนู้นเป็น เพาะ เม็ดของ จี ทู นะครับ อันนี้เป็นเพาะเม็ด อัมเอสอาหารนะครับ อันนี้เป็นเพาะเม็ดอัมเอสอาหาร อันนี้เป็น เพาะเนื้อเยื่ออัมเอสอาหาร อัมเอสเพาะเม็ดนะครับ เพาะปีนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อมาเพาะเนื้อเยื่อเขาจะมีแท็กมาด้วยนะครับ อีกสักประมาณสัก ปลายปลายปีเราจะไปลงดินนะครับ